สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยมะม่วงนะครับมะม่วงเล็กนะครับ หลังจากที่ เราได้ตัดหญ้าแล้วก็ พรวนดินให้กับเขาเลยนะครับ วันนี้วันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับ ก็เดือน อาจจะใส่ ช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าเรา เพิ่งจะตัดหญ้าแล้วก็ พรวนดินเพิ่งจะเสร็จนะครับ อ่า เวลาเดี๋ยวจะพา พาไปดูวิธีการใส่นะครับปุ๋ยมะม่วงเล็กนะครับ อันนี้ปลูกในช่วงเดือนพฤศจิกาที่ ปีที่ผ่านมานี่แหละครับ ก็ได้ประมาณ ห้าหก เดือนเลยเนาะ โอเคครับพาไปดูนะครับผม การใส่ปุ๋ยมะม่วงนะครับมะม่วงเล็กนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ก็หญ้า จะโคนมานิดหนึ่งนะครับ ให้ปุ๋ย มันได้ ดูดดินนะครับ ใส่ไม่เยอะนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ ใส่ห่างจากต้นประมาณสัก สิบยี่สิบเซนเนี่ยนะครับผม ทุกต้นนะครับ มะม่วงมันได้ น้ำนะครับได้น้ำฝนนะครับ มัน แทงยอดขึ้นมาใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะ ใส่แค่นิดเดียว ต้นมันยังเล็กอยู่นะครับ ในช่วงมะม่วงกำลังต้น เล็กๆนี่นะอาจจะใส่ก็ เดือนละครั้งนะครับทุกคน ใส่ประมาณนี้แหละครับ ใส่ไปสีด้านเลยนะครับ เราออกจากโคนมันนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นเชื้อราด้วย หญ้าก็พร้อมขึ้นนะครับ ใส่ห่างต้น ใส่รอบต้น เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ปุ๋ยมะม่วงเล็กนะครับที่เราปลูกไว้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปุ๋ยเป็นสูตรเสมอนะครับทุกคน สูตรผมใส่เป็นสูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะครับ ใส่ เดือนละครั้งนะครับผม วันนี้วันที่สิบสี่ เดือนหน้าเราก็ต้องใส่เป็นวันที่สิบสี่อีกนะครับให้มัน หนึ่งเดือนมันจะได้หมดปุ๊บมันเราก็จะ ได้ปุ๋ย ตัวใหม่ขึ้นมา ใส่ใหม่ขึ้นมานะครับไม่ให้มัน ไม่ให้มันห่างนะครับให้มันได้ให้ต้นมะม่วงของเราได้กินต่อเนื่องนะครับ ต้นมะม่วงนะครับมันได้ น้ำนะครับได้ผลใบเขาก็จะเขียวนะครับเขาได้ ธาตุไนโตรไปด้วยนะครับ ก็ เราก็ใส่สูตรเสมอนะครับเพื่อที่ให้บำรุงทั้งลำต้นใบ ให้มัน ได้ทั้งทั้งสามอย่างเลยนะครับแต่ผลผลิตมันก็คือ ในแอโพแทสเซียมนะครับก็คือ ให้ผลผลิตก็ไม่มีผลผลิตก็ไม่เป็นไรนะครับเราให้มัน ปุ๋ยมันสูตรเสมอไป นะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาใส่ปุ๋ยมะม่วงนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม